อยากส่งบุญให้หมู่ญาติ จะทำยังไง จะไปทำบุญที่ไหนดี ลองมาที่นี่นะคะ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย เป็นศูนย์รวมคณะสงฆ์ที่มาฉันภัตตาหาร และเป็นเสมือนโรงทานให้สาธุชนอีกด้วย วันพระใหญ่ของทุกเดือน ที่นี่จะมีพิธีจัดบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ลูกหลานญาติมิตรก็ได้ถือโอกาสมาแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษกันค่ะ อะอะแต่ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ อาจจะต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยกับทุกคนค่ะ ขอให้ใส่แมสกันก่อน แล้วเดินมาตรงจุดคัดกรองค่ะ มีเจ้าหน้าที่วัดอุณหภูมิ ฉีดแอลกอฮอล์ ลงชื่อเช็คอิน ตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ถ้าไม่มีไข้เป็นหวัดเป็นไอก็สบายใจได้ค่ะ เราสามารถเขียนชื่อหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้ โดยที่ทางวัดจะเตรียมกระดาษไว้ให้ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้นำไปหย่อนที่โถแก้วใส และจะนำไปประกอบพิธีกรรมต่อไปค่ะ และใครอยากร่วมทำบุญนะคะ สามารถหยอดตู้บริจาคได้ค่ะ หรือใครอยากจะถวายผ้าไตร ไทยธรรม ดอกไม้ ยารักษาโรค ก็มีจุดบริการใกล้ๆค่ะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักสุดๆค่ะ ออร่าความใจดีทะลุผ่านแมสเลยค่ะ จากนั้นเราก็มานั่งตามพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดให้ค่ะ เพื่อเตรียมกาย วาจา ใจ ให้ใสๆก่อนเริ่มพิธีค่ะ คณะสงฆ์จะนำบูชาพระ อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นจะประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และจะเป็นพิธีถวายภัตตาหารค่ะ เป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายแต่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ สำหรับสาธุชนที่อยากทำบุญวันเกิด หรือวันนี้เกิดฝันร้าย อยากเติมบุญ ก็สามารถมาร่วมเติมบุญถวายภัตตาหาร ถวายผ้าไตร ไทยธรรม ยารักษาโรค แด่คณะสงฆ์ที่หอฉันคุณยายอาจารย์แห่งนี้ได้ทุกๆวันค่ะ ยกเว้นวันอาทิตย์และงานบุญใหญ่ โดยพิธีกรรมจะเริ่มช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และช่วงเพลพิธีกรรมจะเริ่มเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หลังจากที่ร่วมพิธีกรรมเสร็จแล้ว ถ้าใครไม่รีบไปไหนนะคะ สามารถมาร่วมอิ่มอร่อย กับอาหารซึ่งทางวัดได้เตรียมแจกสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานบุญค่ะ ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะ คอนเฟิร์ม อย่าลืมใส่ชุดขาวๆ สุภาพมิดชิดมาร่วมพิธีกรรมค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย แล้วมาเอาบุญใหญ่ให้กับตัวเองและหมู่ญาติกันนะคะ